คนที่ใช่มันเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้คนที่ใช่นะข้อหนึ่ง ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง เขาจะเป็นคนลักษณะเราจะต้องเป็นคนลักษณะเป็น growth mindset นะ ไม่ใช่ fixed mindset นะ เราต้องเป็นคนลักษณะ growth mindset คือ มองในแนวบวก เป็นคนที่มองโลกในแง่บวก ทัศนคติบวก มองแม้กระทั่งการล้มเหลว มองการล้มเหลวยังมองว่าเป็นเรื่องอะไรเป็นครูสอน เขาไม่มองเป็นเรื่องลบนะ ยิ่งล้มเหลวเยอะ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 เป็นครูสอนทำให้เขาเข้มแข็งแกร่งขึ้นนี่ไงก็ไม่ใช่จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย จะเป็นคนที่ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยอมรับสิ่งใหม่ๆยอมถูกสอน ยอมถูกสอนถูกเตือนยอมถูกตำหนิได้เพราะเป็นคนที่เปิดกว้าง นะคนที่หนึ่งนะข้อหนึ่งเนาะผ่านไปเนาะ ข้อสอง ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนี่ยมันเป็นตัวดัชนีชี้วัดของความสำเร็จของเราด้วย นะข้อหนึ่ง หลังจากเปลี่ยนแปลง ต้องเป็นคนที่ยอมรับเปลี่ยนแปลงข้อสองเมื่อเราเปลี่ยนแปลงได้จริงนะ เราข้อหนึ่งเราเปลี่ยนแปลงได้จริงนะ การเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยมันเข้าสู่ระดับที่สองคือ มันจะเป็นตัวชี้วัดของความสำเร็จของเราเริ่มมาละเริ่มมาละเริ่มมาละ มันเปลี่ยนแปลงได้นี่หว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนแปลงเราเป็นคนที่มองอะไรเป็นบวกเลย อะไรที่ทำเราทำผิดพลาด เราก็ยอมรับผิดแล้วก็เราก็อภัยให้ตัวเองแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นความที่สิ่งที่สวยงาม ยอมรับผิดอ่ะ ให้อภัยคนเป็นยอมรับผิดไม่มีการ ยกอะไร โทษคนอื่นจะเป็นคนลักษณะไม่โทษคนอื่น จะเป็นลักษณะที่ยอมรับผิดตัวเองก่อนเนี่ยลักษณะเป็นผู้นำเนาะเนี่ยและเขาจะเป็นคนที่ เป็นตัวดัชนีชี้วัดว่าเราอ่ะจะเป็นคนสำเร็จแล้ว ถ้าเราฝึกตัวนี้ได้นะฝึกนะ ยากเนาะ <laughs> ยากนะฝึกเป็นคนที่รับผิดฝึกให้อภัยตัวเอง แล้วการเปลี่ยนแปลงเป็น growth mindset เนี่ยข้อหนึ่งข้อสองผ่านนั่นท่านเป็นคนที่สำเร็จแล้ว เป็นคนสำเร็จแล้วนะ สำเร็จในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วนะเนี่ยสำเร็จแล้ว นี่เราจะมาสร้างไงข้อสาม เขาจะมี วิธีคิด วิธีการ cash cow เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ต้องมีความคิดอย่างนี้เอ๊ะมันเป็นยังไงอะ cash cow cash cow คืออะไร มันเหมือนเป็นเครื่องผลิตเงินในอากาศเนี่ย ถ้าคนที่อยู่ในธุรกิจออนไลน์จะเห็น โอ้โหเงินมันมหาศาลเลย นั่นคือปลายทาง แล้วเราต้องหาวิธีที่จะไปเอาไง เห็นชัดไหม นั่นก็คือการมาสร้างตัวตนนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นเป็นบานประตูบานแรกที่จะไปสู่เส้นทางแห่งที่จะไปเอาเงินก้อนนี้มา มันอยู่เต็มเลยอากาศนั่นเดี๋ยวนี้มันเป็นการเอาเงินในอากาศมาอยู่ในแบงก์เนี่ยนี่คือความคิดต้องแบบนี้ Cash cow เงินในอากาศอ่ะ เห็นเลยเห็นทางไปเลย เห็นทางไปแล้วว่าจะเอามายังไง ก็คือเนี่ย เราอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดีย ก็คือผู้คน เราต้องใช้อย่างนี้เข้าไปหา โดยการใช้อย่างนี้แหละ ในการสร้างตัวตนเพื่อหาผู้ติดตาม ผู้ติดตามคือเป็น human asset เป็น ผู้คนที่จะมา ต่อยอดธุรกิจของท่าน นี่คือ cash cow มันจะสร้างเงินให้ท่านมหาศาล นะคือใครสามารถครอบครอง ผู้คนเยอะๆนะเหมือน TikTok นี่แหละครอบครองผู้คนเยอะๆ ผู้คนอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> มันอยู่ในกลางอากาศทั้งนั้นแหละจริงไม่จริงมันอยู่ในอากาศทั้งนั้นเนี่ยผู้คนน่ะเห็นไหมนะสำคัญมากเลยมาต่อไป ข้อ4รู้ว่า ระยะที่จะเดินทางไปหาความสำเร็จเนี่ย เขารู้ว่าเขาอดทนรอคอย ความสำเร็จเป็น เนี่ยเขาเห็นเส้นทางข้างหน้าแล้วเห็นเป้าหมายแล้ว เขาอดทนเป็นเขาอดทนรอคอยที่จะเป็น 3-5 ปีเขาจะไม่ใจร้อน ข้อที่สำคัญ ความอดทนมุ่งมั่น คือ ความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ มันไม่ใช่เป็นความสำเร็จเหมือนฝั่งด้านซ้าย ที่ ใช้แรง กับเวลาไปแลกแล้วได้เงิน เดือนน่ะทำงาน1เดือนก็สิ้นเดือนได้เงิน ต้นเดือนก็ทำงานแล้วก็สิ้นเดือนได้ตังค์ ต้นเดือนทำงานสิ้นเดือนได้ตังค์ มันจะเป็นการทำงานแบบฝั่งด้านซ้ายใช่ไหม คือได้รายได้เดือนต่อเดือน แต่ในการทำธุรกิจออนไลน์มันเป็นฝั่งด้านขวา มันต้องใช้ความอดทน ในการสร้างระบบ 3-5 ปีตรงนี้แหละ มันจะพิสูจน์ว่าท่านน่ะ มีคุณสมบัติที่ว่าใช่หรือเปล่าเป็นคนที่ใช่ในธุรกิจออนไลน์เปล่า อย่าไม่ต้องใจร้อน อย่าความสำเร็จเป็นเรื่องละเอียด ไม่ใจร้อนกับมัน อดทนกับมันสร้างมัน 3-5 ปี นะฮะ สร้างตัวตนเป็นที่รู้จักให้เรียบร้อยเอาปีนี้ให้มันเจ๋งๆนะนั่นนะ ปีนี้ให้มันเจ๋งๆได้ผู้ติดตามสัก10,000 20,000 30,000 50,000ยิ่งดี ดีไหม สร้างให้มันได้ก่อนอดทนก่อน